เอียดจะอยู่ตามเอกสารแนบหนึ่งนะคะ ส่วนสถิติจำนวนผู้ได้รับใบ
เดี๋ยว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 
ค่ะ
ทุกอย่างถ้าเราหย่อนปัญหากลับมาเหมือนเดิมแน่นอน เพราะฉะนั้นนี่คือประเด็น
ภูเก็ตสาขาภาคใต้เขตสองนะคะ ดูแลสองจังหวัดก็คือจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดพังงานะคะ มีอำนาจในการ
ยังดำเนินการอยู่ที่ว่าแต่เนี่ยสถานภาพหรืออะไรใช่ไหมคือคือคือเขาเขาต้องแจ้งปีละครั้งใช่ไหม
ใช่ ครับผม
ปีละ
ถ้าจะยกเลิกเขาก็ก็จะมาแจ้งว่าจะไม่ประสงค์ที่ทำแล้ว
วางหลักประกันสองแสน สองแสนบาทหมายความว่าไงสองแสน
ครับสองแสนบาททั่วไปนี่คือจะสามารถทำได้ทั้งทั้ง inbound ก็ได้นะครับในประเทศก็ทำได้นี่คือครบวงจรคืออำนาจเต็มสุดนะครับ
อันนี้คือจุดประสงค์อันที่สองที่ผมต้องการประชุมวันนี้ แต่ว่าผม scope มันจะเรื่องของการมัคคุเทศก์กัน อันนั้นคือเป็นตัวใหญ่ ร่มใหญ่ นะฮะและก็จะเอาเสนอปัญหาโครงการที่ภาคเอกชนธุรกิจต้องการนำเสนอธุรกิจการท่องเที่ยวทั้งภูเก็ตทั้งหมดเลย
ไกด์เนี่ย โดยการพยายามที่จะให้ไกด์ไทยออกไปจากบริษัท คนที่สามารถพูดภาษาเขาได้ เช่นภาษา
给大家一个这个方便了，因为很多这个可以取消到，让你没有那么多的麻烦，好不好啊？然后的话呢，呃，我们这个。呃，来，各位不好意思哈，就是因为我们是属于这个中泰旅游学会的这个这个价格的话呢，啊，下面有这个举报电话啦，还有邮箱啦，啊，可以这个回去反馈啊，是哪一家公司啦，还有哪一家。
一边泰中旅游学会的一个工作。啊，这个资费项目是规定好，就是说啊，哪一个。
ไปไป ครับเรื่องนี้เนี่ยมันมี การที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้มีประกาศมาชัดเจนนะเนื่องจากว่าทางสมาพันธ์สมาคมผู้ประกอบธุรกิจไกด์เนี่ยนะฮะก็ได้มีการเข้ายื่นหนังสือ เพราะว่ามีการไกด์ต่างชาติมาแย่งอาชีพไกด์ไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยผมก็เลยมีการเรียกประชุม คณะทำงานทั้งหมดเพื่อที่จะหนึ่งมาตรวจสอบข้อมูลว่า สภาพของเราเนี่ยเป็นยังไง นะฮะวันเพราะฉะนั้นวันนี้นี่ผมก็เลยเชิญทุกส่วน ทั้งเจ้าที่ที่มีส่วนในการบังคับใช้กฎหมาย เจ้าที่ ที่ส่วนในการอนุญาตการจดทะเบียนนะครับของไกด์นะฮะว่ามีสถานภาพเป็นยังไงและก็สถาบันการศึกษานี่ก็ผมก็เชิญมาคุยหมดว่า ก็ก็เพื่อที่จะรู้ข้อมูล รู้ข้อเท็จจริงว่าภูเก็ตนั้นเนี่ยมันอยู่สถานะของปัญหาขณะนี้เป็นอย่างไร ก็เมื่อเช้าก็เนี่ยมีก็ว่ามีไกด์ที่ยังขาดแคลน นะมีอย่างเช่นรัสเซีย ยังยังไม่มีผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ ก็เลยให้ทางอย่างเช่นให้ไปทำข้อมูลกลางไว้ทั้งหมด มอบให้สถาบัน ที่สำนัก จดทะเบียนการธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยคุณไปทำข้อมูลกลางทั้งหมดที่ว่า ไกด์ทั้งหมดนี่หกพันกว่าคนเนี่ยในภูเก็ตเนี่ย เขาสถานะคนนี้นี่เขามีข้อมูลยังไง เพื่อที่จะเป็นข้อมูลสาธารณะในการที่จะสมมุติว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยและก็ประสงค์ที่จะใช้บริการไกด์เนี่ยเขาสามารถที่จะมีเว็บไซต์เขาจะดูได้ทันทีเลยว่าไกด์เนี่ยอย่างเช่นผมต้องการไกด์ภาษารัสเซียเนี่ย